อุ้ย
กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมา กินกันเลยข้าวฮ้อนๆหิวเลยเด้อขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้อง
หิวข้าว เออขออนุญาตใส่มือล้างมือละ
หิวแล้วหิวแล้ว ผักเมี่ยงแม่
ผักใบบัวบกแล้วก็ ผักกาดหินแล้วก็ผักเอิ้นหยัง
ผักกาด
ผักกาด
บ้านเฮาน่ะ
บักแข้ง
อืม
เลิศ
เออ
ใส่มือเด้อพี่น้อง
อืม สดได้ นัว
อ
แซ่บื
ม
เลิศเจ้าของ ตำเองนี่แหละสุดยอดเลย
อืม
ขอเต่าพี่น้อง ไปเลย
อืม
ไป
เลิศ อืม
วิธีทำนะคะ เห็ดต่างๆลงช่องแก้ม วิธีกินเห็ดช่อง แก้มกินลงช่องผิงนะคะ <laughs> เมื่อนี้กาวันหยุด ของ นักขัตฤกษ์วันแม่แห่งชาตินะ โรงงานก็หยุด1 วัน นี่แซ่บ กินกับหมูย่างแห้งเข้ากัน ข้าวปุ้นก็ไม่ แซ่บ
ก็หิวข้าวหลาย
ข้าวเช้าพี่น้องมากินมั้ง10 โมง ข้าวฮ้อนๆ
คุยแบบ ทำยังไง
เดือดเนาะ
อืม
อันนี้เป็นไก่กับนุ่มๆเด้บ่แห้ง
อืม
หมูมีรสชาติหอม นัวจังหน่อย
วิธีเฮ็ดเด้อพี่น้องไปเบิ่งสองแก้ม แต่ว่า ยามกินมาแล้วเบิ่งช่องผิง อืมคุยทำยังไง คุณน่ะพี่ตำสมเด้อใส่มือ อืม อืม อืม
หมูกับกรึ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 บ
ดูค่ะ
บ่มี เม็ดกระถิน มันต้องตลาดแรงยังมี
ผักกาดหิน มันก็จะเป็น หินคือวาซาบินั่นแหละ
ขึ้นดัง เขาห่อนๆแล้วพี่น้องเอาน้ำปลาแดกราดจังสิ กิน ฟินอยู่เลย หมูย่างหั่นเรียบร้อย
อืม
วาซาบิอีสาน
หินนี่ดิ
มันบ่มีผักแบบบ้านๆ ปานใด
อืม
อบกระเทียมพยายาม
อืม
หอมพริกไทย
ผักกาด
แซ่บหมู ทำหมูก็แซ่บ
ช่วงนี้เขากับบริให้นั่งร้าน นี่แหละพี่น้องคันมีวัตถุดิบกับ ประหยัดพร้อม บักฮุ่ง10 บาท งบประมาณนี้ ประมาณบ่เกิน200มั้ง180
ประมาณนั้น
อืม
กินได้แบบอลังการ
รวมผักรวมวัตถุดิบต่างๆนะคะ ประหยัดพร้อมนะคะพี่น้อง
แต่มันว่าคน กินน้อยๆก็ซื้อหมูมาน้อยเดียวก็พอเนาะ
อาจจะบ่ถึงนี่ก็ได้
ซื้อแต่ไก่ก็ได้
อันนี้กินสองคนก็เลย บักฮุ่งนี่ก็เบิดหน่วยหนึงนะคะ
หน่วยบ่ใหญ่หน่วยละ10 บาท
อืม คุยผักคำยังไง พี่น้องเอ้ย อืม
ก็ว่ากินกับตำบักหุ่งก็เลยบ่ได้ตำแจ่วพี่น้อง โอเค
คุย
สุกพอดีบ่แข็ง
นุ่มเนาะ
ตำบักหุ่งต้องตำแบบถ้าเป็นนอกห้องนี่ตำแบบสลดเลย ขอน้ำขอเนื้อ
ผักกาดมัน คุยผักคำยังไง คุยพี่น้องโอ้ยไม่ได้เข้าปากเลย เข้าได้ที่เก่า เนี่ย มัน มันขึ้นดังนะ มันเห็น
เขาบอกว่าหุงแม่ๆหอนๆแซ่บแบบ
เสาร์เฮ็ดงาน มีค่าซ้ำ ทำงาน5 วันเนาะ มีค่าซ้ำเฮ็ดงานปกติ เพราะว่าหยุดมื้อนี้มันวันพฤหัส แล้วก็ไปเฮ็ดงานอีกศุกร์เสาร์ ซ้ำบ่ได้หยุดพี่น้อง
คุยแล้ว
อากาศก็ร้อนร้อนพี่น้อง
ฮ้อนแต่เช้าเลย
แต่ว่า อยู่ต่างจังหวัดฝนตกนะคะ อยู่
ก็เพิ่งตกเหรอวะ
ขอโทษถามแม่ข่อยแม่ข่อยว่าฝนตก เมื่อคืน
สดน้ำปลาแดก คักบ่บัด
สิมีแห้งเนาะ ครับ มาเด้อพี่น้อง
จักสิบอกคำใดพี่น้องมันแซ่บไปเลย
อย่างข่อยบ่จำเป็นที่ดีวะ
แซ่บไปเลย
พี่น้องข่อยคุยผักมันแซ่บๆทำยังไง
ห่อคือเกาหลี แล้วก็จำหน้าไปเลย
หัว แซ่บค่ะ
ขาดเม็ดสตอ
เนาะ
นี่น่องไก่ หนังมันกรอบๆด้วยพี่น้อง
เพิ่งอยากกินไก่เพิ่งอยากกินหมู
อบใหม่ๆ ฮ้อนๆ แซ่บๆ เผ็ดพอดี บ่เผ็ดคัก
นี่แห้ง มันนี่กำลังเลยก็เขาพี่เอง ที่เขาแล้วก็จะเสียอีหยังพี่น้อง ก็คือสินอนแหละ เพราะว่ามันหยุดแค่มื้อหนึ่ง แล้วก็บ่ได้อยากออกไปไสนำ
โควิด
สถานการณ์ก็จะสิตอบว่าจั่งใดก็คือเก่า
ย่ำแย่กว่าเก่า
ก็คือหมายถึงคือเก่า คือแย่คือเก่า เนี่ยมันดีซะจ้ะ เอาจำน้ำนะ
จำน้ำไปเลย
อิ่มผัก เอาหมดพอดี บ่ได้กินข้าวปุ้นเลย ข้าวปุ้นนั่นนะค่ะ ถ้าเขาเอิ้นผักกาดที่ยังไงเนี่ย
ผักกาดจอ
ผักกาดมันละมีหลายผักกาดเนาะพี่น้อง
แม่น
มีหลายพันธุ์หลายชนิดเนาะ บางคนก็ว่าบักแข้งมันบ่เข้ากันกับส้ม ข่อยผู้มัก ข่อยว่ามันเข้ากัน
กินกับอะไรก็อร่อย เข้ามา ว้ายว้าย
อิหยัง
มันดิ้นไปพุ่นเลย
ใส่
พุ่นข้างหน้า
ตามมัน
มันสด
ตำส้มบักหุ่งแบบเลิศ ไปตอนปลาแดก
อืม
อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มบ่
อิ่ม แล้วก็ไปเล่นต่อให้เราล่ะ เอ้า คลิปนี้ก็โยโย่ไว้พี่น้อง <laughs> แซ่บ แซ่บไปเลย สุดยอดนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า แต่สำหรับการตำบักหุ่งหรืออบนี่ก็อยู่ช่องแก้มนะจ๊ะ กินง่ายๆ สไตล์แก้มก้น ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันแล้วกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ไปพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า คลิปนี้บ๊ายบาย บุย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 